ตอนนี้ ในชีวิต ของพี่ในชีวิตของดิฉันเนี่ยนะคะ หันอะไรไม่เจอจับอะไรไม่ได้ ใช้ STC30 ไปก่อนเลยค่ะ จริงๆแมวอายุประมาณ1 ปีนะคะ1 ปี เขาบวมที่ใต้คอตรงนี้นะอยู่ๆก็บวมขึ้นมาเฉยๆซึ่งถามเขาคนโน้นคนนี้เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งได้ไหมก็มามีมะเร็งแมวมะเร็งหมาอะไรประมาณนี้เขาเป็นอยู่สัก ประมาณอาทิตย์แล้วล่ะ นอนให้ทานอะไรก็ไม่ทานทานอาหารหรือไม่ทานอะไรสักอย่างนอนจนมีความรู้สึกว่า ข้าวตังจะตายหรือเปล่านะคะก็คือแฟนข้าวตังมันจะตายหรือเปล่า ก็เลยบอกในเมื่อมันเคยเห็นเคสที่มีไอ้หมาทานได้เพราะฉะนั้นแมวก็ต้องทานได้ ฉีดใส่เลยค่ะใส่สลิงแล้วก็หยอดไอ้กระตังทาน อยู่สัก2 วันได้ ไอ้เม็ดที่ใต้คางของกระตังแตกออกมาแล้วก็มีเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองมีเนื้อ ออกมา ตัดสินใจเปิดอีกซองนึงใส่ที่แผลกระตังเลยนะคะใส่ที่แผล ใส่อยู่ประมาณ2 ซองให้กินด้วย กระตังกิน STC ไปประมาณ4 ซองนะคะ ตอนนี้ลุกขึ้นกำลังนั่งอยู่ใกล้ๆนะเดินได้วิ่งได้สนุกสนานเหมือนเดิม